สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ รอบนี้เอาจริงไหนขอเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดของ FC Brightness หน่อยรอบนี้เอาจริงแล้วนะ โอ้โหคึกคักกันมากเลยนะคะ น่ารักมากค่ะ และก็อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมของงาน Adventure Expo 2014 ค่ะ เวทีนี้เราได้ต้อนรับนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะ ที่แฟนคลับน่ารักมากล้นหลามเลย แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อน้องๆจาก AF9 นะคะที่น่ารักมากเลยค่ะ พูดแล้วรู้เลยนะคะ จริงๆรู้กันตั้งแต่เมื่อวานหลายวันแล้วด้วยค่ะถ้างั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกับน้องไบรท์แล้วก็น้องเนส AF9 นักแสดงเอ่อนักแสดงนำจากเรื่องบ่วงมารกันเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยอ่าขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ให้เนทนั่งตรงกลางเหรอ
ให้นั่งก่อนให้เลือกที่นั่งก่อนนะคะ ได้ไหมโอเค สวัสดีค่ะ น้องไบร์ทน้องเนสนะคะ
ค่ะ
จริงๆได้เจอกันหลายช่วงแล้วนะ แต่ช่วงนี้เราจะมาแบบว่ามีพูดคุยกันหน่อย สัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะเป็นไงบ้างคะมาที่นี่วันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
อ๋อ
นานๆทีเราจะได้ออกงานในเมืองว่าง
โอ้ยปกติแฟนคลับนี่ก็ติดตามกันไปด้วยทุกที่เลยเหรอคะ
ยังไง
ทุกที่ค่ะเห็นเห็นพวกเขาตลอดค่ะ
ครับผม
เขาก็จะมีป้ายอย่างนี้ต้ลอดเลย
โอ อ่าน่ารักมาก งั้นเดี๋ยวให้น้องไบรท์น้องเนสแนะนำอีกนิดหนึ่งนะคะ ว่าชื่อจริงอะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนนะคะ
นี่ค่ะ
ครับก็อ่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนนะครับไบรท์วิชเวทเรืองพลนะครับ AF9 ฮะเรียนอยู่มรังสิตครับผมตอนนี้
ค่ะ
เพิ่ง 20 ฮะ 20หมาดๆ
ว้าวมาก
20หมาดๆ
จ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ ข้างล่างด้วยนะคะ เนสค่ะนิสาชนสิวไทยสงฆ์นะคะ จากบ้าน AF9 ค่ะ ก็อายุ 20 เหมือนกันค่ะ
ๆเท่ากันเลย
เท่ากันค่ะ
อ๋อ
แค่จะแบบอยู่ในช่วงกำลังแตกสาวจะก้าวเข้า 21 แล้ว
อ๋อ
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็เรียนอยู่ที่รังสิตเหมือนกันค่ะ
อ๋อเรียนที่เดียวกันด้วยโอ้โห
ค่ะ
จริงๆ จะบอกว่าแฟนคลับก็น่าจะรู้เยอะอยู่แล้วนะประวัติส่วนตัว แต่ว่าเราต้องแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ก็เอาอย่างนี้รู้จักกันแล้ว
ค่ะ
เราเมื่อกี้เราแนะนำไปว่าน้องเนทแล้วก็น้องไบร์ทเนี่ยมาจากละครเรื่องบ่วงมารใช่ไหมคะละครเรื่องนี้
ค่ะ
on air ช่องไหน แล้วก็บทบาทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ on air ทางช่อง True for You นะคะ
อ่าฮะ
ตัวเนทรับบทเป็นชมปรางค่ะ
ชมปราง
ใช่ค่ะ ชมปราง บทบาทก็คือจะรับเป็นสอง character ค่ะจะมีเรียบร้อยอ่อนหวานกับอีกหนึ่งนางร้ายอ๋อ
อือหือค่ะ อ๋อ
จะเป็นนางร้ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวตนของเขาค่ะเขากลับมาแก้แค้น
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่คือเขาในชาติที่แล้วเนี่ยจะเป็นพี่นิโค คือเราจะเล่นแบบเหมือนเป็นคนเดียวกันกับพี่นิโค
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องกลับมาแก้แค้นกับสิ่งที่พี่นิโคโดนทำในชาติที่แล้ว
อื
อื
มเล่นยากไหมแบบเนี้ยบทแบบเนี้ยสองอารมณ์ด้วยเนาะ
ม ยากค่ะ เพราะว่ามันส่วนส่วนมากเนี่ยจะจะได้รับบทเป็นทางแนวแนวร้ายๆมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงตอนนี้ยิ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นมาก มันต้องกลับไปแก้แค้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
ต้องแบบหืมต้องร้องไห้น้ำตาไหลต้องเยอะมากค่ะแล้วคือตอนแรกๆถ้าเล่นไม่ถูกวิธีก็จะแบบปวดหัวทั้งวันเลย
อือหือ
แยกแยะไม่ออก
อืมอิน
อินจัดค่ะใช่แต่คือพอเล่นๆไปก็แบบว่าโอเค
อืม inner มากใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วว่าเราก็ต้องแบบพอพอเสร็จจากการแสดงต้องพลิกตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะในละครอะแต่ว่าน้องไบรท์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับ
ก็ สำหรับไบร์ทรับบทเป็นเกริกประกายฮะ เป็นอ่าลูกของพี่นิโคครับ
อืมค่ะ
เป็นลูกของพี่กี้แล้วก็อ่าเป็นเป็นลูกของเนส เนสที่กลับชาติมาเกิด
คือ คือเขาเป็นลูกของพี่นิโคอะค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่คือพี่นิโคเข้ามาอยู่ในร่างของเนสใช่
อ๋อ
ก็เลยจะกลายเป็นว่าเขาเป็นลูกเนสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะใน่
อ่า ใช
ชาติปัจจุบันจะอายุเนสเป็นน้องเขา
โอ
พี่เกริก
ในความเป็นจริงใช่ไหมเอ๊ะ
้
ก็พี่
แต่
เริ่ม
เกริกไงคะ
แต่เล่นไปเล่นมานี่นึกว่าแม่แล้วนะครับ
ว้าย
ขอโทษโทษโทษ
คือไม่ใช่หน้าตานะคะ คือด้วยความรับบทเป็นผู้ใหญ่เออ
อ๋อ
สวมบทบาทได้จริงจังมากว่างั้นอินมากถึงขนาดที่ว่าเออนอกจากละครแล้วก็ยังคิดอยู่บอกงั้นเหรอคะแหม
อ่าตามนั้นตามนั้นตามนั้น ครับ อ่ายังคิดแวบๆยังคิดแวบๆ
โอ้โหน่ารักมาก ดูกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าถ้าเราจะติดละครกันเลยช่อง
ช่อง True for You ค่ะ
True for You นะคะตรงนี้ก็โอ้โห
ใช่
เรียกว่ากระแสตอบรับดีอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอถามนิดนึงได้ไหมแอบสงสัยอ่ะ
ค่ะ
ป้ายไฟอ่ะ คือประหยัดพื้นที่เหรอทำไมต้องเป็นคู่เป็นคู่กันคะเอออันนี้คือเป็นคอนเซปต์หรือว่ายังไงเนี่ย
ก็จะมาจากอ่าบ้านคู่ไบเนสอะไรอย่างเงี้ยฮะชื่นชอบชื่นชอบติดตามผลงานเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากถือสองมืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ติดไปเลย
อ๋อ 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 คือจริงๆแล้วก็เป็นคู่จิ้นกันนะ
ค่ะ
ก็คือลูกสองคนทุกคนเขาก็แบบว่า เรียกว่าถ้ารักไบรท์ก็รักเนส
อ่า
รักเนสก็รักไบรท์ใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณ
อะไรแบบนั้น
โอ้โหน่ารักมาก
นั้นเป็น เราเลยเรียกให้น่ารักน่ารักจะเป็นคู่เพื่อนสนิท
เพื่อน
อ่
เออ
สนิทเออเพื่อนสนิทกันนะ
า
ค่ะใช่ค่ะ
คะสนิทแล้วก็จริงๆเราสนิทกันมากด้วยใช่ไหมคะ
ก็สนิทกันค่ะ
สนิทครับสนิท
อ๋ออายุเท่ากันด้วยสนิทกันด้วยเรียนที่เดียวกันด้วยโอ้โหนี่สนิทกันจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆนะคะ เป็นแม่ลูกกันด้วย
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแล้วก็งานนี้เนี่ยงานของเราจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ Adventure Expo มันก็จะมีเกี่ยวกับด้านของกีฬา
ครับผม
อืม
จะเป็นกีฬาอะไรก็ได้จริงๆเนี่ยเอ่อสำหรับกีฬาที่ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวจะถามไบรท์ก่อนดีกว่าว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องนักแสดงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาอ่าอย่างไบรท์เองเนี่ยจะเลือกเป็นนักกีฬาอะไรนะคะ
ก็จริง ๆ อยากเล่นบาสเป็นนักกีฬาบาสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
คือเราเราเราเล่นตั้งแต่มัธยมตั้ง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 แต่มหนึ่งถึงมหกนะฮะแต่ว่าพอพอจบปีหนึ่งปุ๊บหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลย
ค่ะ จบปีหนึ่งจบปีหนึ่ง
ก็เลย เฮ้ยเฮ้ยจบมหกขึ้นปีหนึ่งหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลยฮะ ก็เลยแล้วเพื่อนเตะแต่บอลกันก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนเป็นนักบอลแล้ว
อือฮะ อ๋อแต่จริงๆก็คือชอบบาสซึ่งเล่นมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วไม่ได้เล่นอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ่ะแล้วน้องเนสถ้า
ค่ะของนี้จะเป็นชอบนักกีฬามากกว่า
อ๋อชอบนักกีฬางั้น
อ่ะ
นักกีฬาในดวงใจ นักกีฬาในดวงใจ
คือเราอาจจะชอบหลายคนมากใช่แต่ว่าตอนนี้ที่แบบเรากำลังอินอินอยู่จะเป็นเป็นนักฟุตบอลค่ะใช่แล้วก็เราอินต่อมาจากฟุตบอลโลกคือเมสซี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ว้าว รู้จักไหมคะ
อืม
รู้จักนะ
รู้จักแล้วเขาแล้วคือเมสซี่เนี่ยหน้าคล้ายๆพ่อเลยค่ะ
ว้าว
เออเราก็เลยว่าโอเคหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยยิ่งถูกชะตาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
หล่อเลย เออ อ๋อ ไบรท์มีไหมคะนักกีฬาในดวงใจ
เวนรูนี่ฮะ
เวรูนี่
อืม
อันนี้ก็มานักฟุตบอลเหมือนกัน
ค่ะ
เด็กเด็กผีครับเด็กผี
เออ อ่า นี่ก็ตามเข้าไป
ผีหลอก ผีหลอก
ผีหลอกช่วงนี้กำลังหลอนฮะแพ้บ่อย
ผีหลอก ไม่เอาสิไม่เอาเราไม่พูดสิ
อันนี้อารมณ์ส่วนตัวแล้วนะ
อ๋อ
เริ่มเริ่มมีอารมณ์ส่วนตัวแล้ว
เออเออส่วนตัว
inner ตัวค่ะ
นิดหนึ่งนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ย เรามาพูดถึงงานนี้ adventure แล้วถ้าพูดถึงการผจญภัย
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็ได้ที่ adventure ชอบไหม
ชอบค่ะเป็นคนลุยๆค่ะ
อือฮะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจอะไร
เคยเคยไปผจญภัยมาก่อนไหมคะ
ผจญภัยอะค่ะในบ้านผีสิงประมาณนี้ได้ปะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าผจญภัยเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปพวกไปเขาใหญ่ไปปีนเขาหรือไปอยู่บนดอยไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ใช
อือฮะ อือฮึ อือฮึอ๋อ อืมอืมอืม อ๋อ แต่ก็คือจ่ริงๆก็ชอบเหมือนกันมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเนาะผจญภัยนะคะ
ชอบค่ะ ถูกต้อง
อย่างน้องไบร์ทมีประสบการณ์ผจญภัยไหมที่เราคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่เราแบบโอ้ตื่นเต้นผจญภัยจริง
ค่ะ
ก็เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายรายการมาเหมือนกันฮะเป็นแนวผจญภัยอย่างนี้เข้าก็วิ่งวิ่งวิ่งตามทหารเขาไปปีนไปปีนกำแพงสิบฟุตเกือบตายฮะโอ้โห
ๆอ่าฮะ ค่ะ อือฮึ จริงเหรอ
สูงมาก แล้วแบบ
สิบฟุต
สิบฟุตนี่เท่าไหร่
โหด โอ้มันมันสูงมากสองคนอะไรประมาณนี้
คือสูงใช่ไหมสูงมาก อ๋อ
แล้วแบบอะไรอ่ะอ่าโหนเชือกข้ามลำห้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
โหมันมันลำบากมาก แล้วปกติก็เมื่อก่อนก็เคยเล่นไอไอสเก็ตบอร์ดอยู่อะฮะ
อ่า อือฮึ
ตื่นเต้นเหลือเกินว่าจะล้มเมื่อไหร่ฮะ
เออ
สเก็ตบอร์ด
ประมาณนี้
สเก็ตบอร์ด
อ๋อที่มีล้อใช่ไหมคะ
เออไอ้ไอ้ล้อแหละที่เป็น
อ๋อโอเค
อ๋อก็เป็นกีฬาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ extreme ด้วย
กระดาษ ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นด้วย เมื่อวานสดๆร้อนๆ แต่ก็ปลอดภัย ใช่ไหมคะไม่มีอะไรเจ็บ
ปลอดภัยครับผม ไม่มีครับไม่มี
โอ้โอเค
ฟันไม่ค่ะตอนนี้ฟันโยกอยู่
อ๋อ
ฟันโยกอยู่ข้างใน
มันโยก
จริงเหรอโอ้
จริง
น่ารักมากเลยเขาก็แซวกันตลอดเวลานะคะคู่นี้
ละเล่นละเล่นค่ะ
เออ น่ารักจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะพูดถึง เอ่อ เรียกว่าเป็นเกี่ยวกับโซเชียลใช่ไหมคะ IG อาถามไบรท์นิดนึงว่าใน IG Twitter ของน้องไบรท์เนี่ย ก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเป็นคนชอบกีฬาหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับ
อย่าง IG ชื่อไบรท์ทำไมต้องเป็นไบรท์ไบรท์ไอดอล อ่านะคะทำไมต้องเป็นน้องไบร์ทไอดอลด้วย
อ๋อ ก่อนก่อนก่อนมา AF ครับผม
อ๋อ
ประกวดอ่า To be number one idol
อ๋อ มีประวัติความเป็นมา
อ่าใช่ เราเรายังไม่ลืมนามสกุลเขาที่มาที่ไปของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากอยากใส่ไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อก็เลยเป็นไบร์ทไอดอล แล้วก็มี underscore AF9
AF9 อ่า
ติดตามแล้ว follow แล้ว
สองสถาบันเลย
follow แล้วใช่ไหมคะ มีสองสถาบันตั้งแต่สถาบันแรก
ครับผม สองสถาบันเลย อ่า
และอย่างน้องเนส IG
ค่ะ
ก็คือเป็นชื่ออะไรเผื่อบอกเผื่อไว้เลย
อ๋อ คือก่อนหน้านั้นนะเนสจะเป็น Nest underscore พุนแล้วค่ะ แต่คือพอเป็น
ว่า
AF ก็เปลี่ยนเป็น Nest underscore AF 9 ค่ะ
อ่าอันนี้ FC แฟนคลับก็รู้
ใช่
follow กันอยู่แล้วนะคะ
อ่า follow กันได้นะคะ ข้างบนได้ยิน follow กันเลยนะคะ
เอ อ งั้นก็เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ ก็เมื่อกี้พูดถึงกีฬานะ จริงๆไบรท์สามารถที่จะเล่นบาสเกตบอล ฟุตบอล เล่นกอล์ฟด้วย แต่ว่าเราอยากให้โชว์สักหนึ่งกีฬาได้ไหม
อ่ะเอาเลยอะ
กีฬาที่ชอบ ใช่ กีฬาที่ชอบเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นบาสเกตบอลใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ไหมอ่า งั้นเดี๋ยวเราให้น้องไบรท์นะคะ โชว์เขาเรียกว่า เลี้ยงลูกบาส เออ เลี้ยงลูกบาสด้านหน้าเลยจะบนเวทีด้านล่างดีคะอ่ะไหน
อ่า เอาเอา
FC ขอเสียงปรบมือให้น้องไบรท์หน่อย
ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ใช่ใช่โอเคค่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้ซ้อมมาเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอาเอาอะไรอ่ะ
แค่ขยับนะคะ แฟนคลับก็กรี๊ดแล้ว ไม่ต้องซ้อมนะคะ
อ่า
อ่า ก็เดี๋ยวให้น้องไบร์ทโชว์นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ให้แฟนคลับได้เก็บภาพ โอ้โห หล่อมากเท่มาก ว้าวอ้อนี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะคะเนี่ย ไม่ใช่เลี้ยงลูกบาสธรรมดานะคะมาลอดใต้ขาชวาบชวาบนะคะโอ้โหเคยเห็นกันมาก่อนแล้วหรือยังแฟนคลับ FC เออ ไม่เคยใช่ไหมคะ ยังไม่เคยเปิดตัวกีฬานี้ให้ใครเห็นมาก่อน โอ้โห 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 ไหนไหนขอเสียงปรบมือให้หน่อยสิ
ปั่น ปั่นปั่น
แฟนคลับค่ะ FC
ไม่ปั่นนิ้วอะคะ ไม่ปั่นนิ้วอะคะ
มีไหม
ปั่นนิ้วได้ไหมคะ
ลองดู
โอ้โห นี่คนธรรมดาทำไม่ได้นะคะ
เออ
ต้องเป็นไฟเท่านั้นนะ
นี่
เออ
นี่เขาเป็นตัวจริงนะคะนักกีฬาบาสอ่าสุดยอดค่ะขอเสียงปรบมือด้วย
เออ เอาเดี๋ยวมือค่ะ
โอ้โห นี่ก็เป็นกีฬาที่เลือกมาโชว์นะคะ แต่ว่าน้องเนสอ่า
ค่ะ
แหมไปเขาก็โชว์ไปแล้ว เนสมีกีฬาหรือว่ามีอะไรจะแบบว่ามาให้เพื่อนๆ FC เนี่ยได้รับชมกันไหมเป็น step อะไรสักอย่าง
คือจริงๆ เนี่ยเนสอาจจะไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเป็นกีฬาจริงๆจังๆ
ค่ะ
แต่คือจะใช้การออกกำลังกายตาม
ค่ะ
อย่างเช่นที25หรือจะเป็นตาม YouTube อะค่ะ ที่เป็นเทรนเนอร์ของฝรั่งเขาออกกำลังกายกันใช่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวันเนี้ยถ้าเอาดัมเบลมาเราจะยกโชว์กล้ามให้ดูสักหน่อย
อ๋อ
แต่วันนี้เราไม่ได้เอามาค่ะก็ก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์เป็น
อ๋อ
step ก็ได้
อ่ะเป็นสักหนึ่ง step สอง step ที่ปกติแล้วเป็นการออกกำลังกายอยู่แล้วโอเค
อ่า ได้ค่ะ อุ้ยตายแล้วไม่เคยออกให้ใครดูต่อหน้าขนาดนี้เลยมันจะแปลกไหมเนี่ย
<laughs> ลองดูก็งั้นเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ ลองดูสักทีแล้วกัน
ให้กำลังใจน้องเนสไหนปรบมือหน่อย อ่า
อุ้ยตายแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักค่ะ รับรอง ยังไงดีคะ ต้องการพื้นที่ไหมคะ ต้องการพื้นที่ตรงไหนดีคะอ่าตรงนี้ก็ได้นะคะ
เออ up and down หน่อยเลย
เดี๋ยวเรายืนเป็นเพื่อนเดี๋ยวเรายืนเป็นเพื่อน ไม่เคยเลยน้องเนสบอกว่าไม่เคยเลยครั้งแรก
ไม่อำนวยด้วยนะ
อ๋อ
มีวิธีการ warm
มีวิธีการบอก
คืออันดับแรกนะคะ เราต้องเราต้อง warm เดี๋ยวถอด
เออ จริงจังมากนี่ขนาดครั้งแรกนะคะ
เราต้อง warm ต้นคอก่อนนะคะ
อ่า warm ค่ะทำตามเลย เออ ต้องมีการ warm up ก่อน ด้านล่างด้านล่าง
เอาทำตามหน่อยทำตามหน่อยนะ
ทำตามหน่อยนะคะเออ
เออ
น้องเนสนะคะสอน
อ๋อหมุนหมุนหมุน
หมุนด้วยนะคะ
อ่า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 
นิดนึงนะคะแล้วต่อไปจะเป็นการเขาเรียกอะไร warm warm แขน
warm แขน
อ่าวางแผน
warm แขน
คือก่อนที่เราจะยก weight เนี่ย คืออาจจะมีกล้ามเนื้อที่มันอาจจะแบบยังไม่อ่อนตัวตั้งแต่วันก่อนที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนตัวแล้วก็เพื่อที่จะยก weight ต่อได้อีกนะคะ
นี
อืม่
จำไว้นะจำไว้นะง่าย ๆเลย
มันจะเป็น basic แต่จริงๆมันมีมันมันมันมีเยอะกว่านี้แต่คือสุขภาพเอ้ยไม่ใช่สุขภาพที่เสื้อผ้าเราไม่อำนวยนะคะ
โอเค warm อ่ะประมาณนี้นะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำนะคะ โอเคนะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเนสหน่อยสิคะ ถ้าเสื้อผ้าอำนวยจะชวนทุกคนลุกขึ้นมาที25 พร้อมกันเลยเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าเอา weight มาเราก็จะยก weight ให้ดูได้เลย
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้เอามา
โอเค ก็พูดถึงว่าเราก็มาคุยกันเกี่ยวกับอ่าเรียกว่าเป็นเอ่อกีฬายามว่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกีฬาที่ชื่นชอบด้วย แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะมีอีก
ค่ะ
activity หนึ่งที่
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยน้องไบรท์น้องเนสก็บอกหลายครั้งแล้วว่าจะมีร่วมสนุกนะคะได้ Meet and Greet แล้วก็ได้ไปขี่
ครับ
Wave Runner ในวันเสาร์หน้า
ต้อง
อ่า
อ่ารู้หรือยังคะแฟนคลับไป
บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้หรือว่าใครที่ไม่ใช่แฟนคลับเดินผ่านมาตรงนี้เพิ่งได้ยินเดี๋ยวเราบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็กิจกรรมนี้นะคะง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณเข้าไปใน Facebook นะคะแฟนเพจของ Yamaha Society นะคะ ต้องกดไลค์กันก่อนนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปค่ะ
อือหือ
บน Wave Runner นะคะ ตรงบูธ Yamaha ตรงเนี่ยเดินเดินไปแป๊บนึงก็จะถึงแล้วนะคะ
อือหือ ใช่ใช่
ใช่เขาจะมีให้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงหน้า wall ของ Yamaha Society นะคะ แล้วถ้าต้องยังไงคะไบร์ทต้องมียอดกดไลค์
ใช่ต้อง
ให้เยอะที่สุดนะคะ
ต้องยอดกดไลค์อ่าห้าอันดับแรก
ใช่ค่ะ
ห้าอันดับแรกนะครับผมที่มียอดไลค์สูงสุดนะฮะ
อ่า
จะได้ไป Meet and Greet กับพวกเราด้วยอ่า
ใช่ค่ะ
ไปขี่ Wave Runner
ไปขี่ Wave Runner กันนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็รับประทานอาหารด้วย
ใช่
เออวันเสาร์หน้า
อ่า พิเศษสุดๆ ใช่แต่ว่าอันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 นะคะ ก็ได้ของรางวัลสมนาคุณอ่
ค่ะ ค่ะ
ยังได้อยู่
จากยามาฮ่า
ใช่ค่ะอืม
ใช่ค่ะแล้วก่อนหน้านี้มีแบบ Wave Runner กันมาก่อนหรือยังคะเนี่ย
เมื่อกี้ได้ลองได้ลองขึ้นไปทำท่าดูแล้วค่ะ
โอ้ย
แล้วไปก็ได้สาธิตท่าที่ควรน่าจะได้ยอดไลค์เยอะๆแล้วด้วย ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับน้องไบร์ทน้องเนสที่พูดคุยกัน
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าทั้งน้องไบร์ทและน้องเนสนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องไบร์ทน้องเนสลงไปเตรียมตัวข้างล่างก่อนนะคะเราจะเคลียร์พื้นที่ให้ขอบคุณ
อ่าได้ครับ
ได้ค่
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่
ขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะ ก็แฟนคลับรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะของน้องไบรท์แล้วก็น้องเนส AF9 บนเวทีด้วย แต่ฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับบูธของยามาฮ่าค่ะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า